สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณก้อยวันนี้คุณก้อยมี
ก็เคสวันนี้ค่ะ
ค่ะมีเคสอะไรมาฝากกันเรากันบ้างคะ
วันนี้จะเป็นเคสไตนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ย ลูกค้าค่ะจะเป็นคนไข้ไตซึ่งอายุประมาณสัก50ปลายๆ60ต้นๆนะคะเป็นผู้ชายเนาะซึ่งเคสเนี้ยค่ะเขามาปรึกษาตั้งแต่มกราปีที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของไตเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแจ้งผลเลือดมาว่าเขาตรวจแล้วเนี่ยตัว GFR ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 55 นะคะซึ่งก็เป็น
ค่ะ
stage 3 แบบเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะเพิ่งเข้า
ค่ะ
stage 3 แล้วก็ตัวครีเอตินินก็ยังแค่ 1.39 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเขามาขอข้อมูลก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพอ ตอนแรกแจ้งกับเราว่าเดี๋ยวจะสั่งซื้อนะอะไรเงี้ย แล้วก็หายไปนะคะ หายไปแล้วก็มาสอบถามเราว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะกินเจลตัวยูมิกับฮาร์ทของเราเนี่ย
ค่ะ
ควบคู่กับยาสมุนไพรของคุณหมอได้ไหมก้อยก็เลยถามกลับไปว่ายาสมุนไพรของคุณหมอเนี่ยคือยาอะไรคะ
อืม
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นแบบยาทั่วไปในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เป็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอที่เป็นสมุนไพรพวก
ค่ะ ค่ะ อื
เห็ดหลินจือ
ม
และก็ตัววิตามินต่างๆนะคะ
อืม
คือเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก้อยก็เลยแจ้งเขาว่าถ้าสมมติว่าแนะนำว่าจะทานยูมิกับฮาร์ทเนี่ยให้งดสมุนไพรไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันทำลายไตแน่นอนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเคสไตอะค่ะ
อืม อืม
ถ้ากินเป็นกลุ่มสมุนไพรเนี่ยมันก็จะมีของเสียที่ไตเขาต้องขับออก
ค่ะ
แล้วคือเขาจะจ่าย2อย่างไปทำไมอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็แนะนำเขาไป
อืม
แต่ว่าเขาก็หายไปเลยนะคะ หายไปเลย แล้วก็กลับมาอีกที1ปีหลังจากนั้น
ค่ะ
มาแจ้งเราว่าเนี่ย เขาจะเริ่มทานยูมิกับฮาร์ทและ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะ เขาก็รับข้อมูลพวกข่าวต่างๆ พวกแชร์เคสต่างๆจากเราตลอด1ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาแจ้งเราว่าตอนนี้เนี่ย ที่เขาจะมาเริ่มทานยูมิกับเราในมกราปีนี้ค่ะ ก็คือค่าไตเขาเหลือ31 <laughs> เพราะว่าก็คงคิดว่าคงไม่พ้นว่าเขาก็คงไปทานตัวสมุนไพรคุณหมอ เนื่องจากว่าเราอาจจะแบบแนะนำเขาแล้วเขายังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็ 1ปีผ่านมาก็คือเปลี่ยน stage ไปเลย คือกำลังจะเข้า
ค่ะอืม
stage 4แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแจ้งเขาว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้เริ่มทานได้เลยนะคะ แต่ว่าขอเป็นยูมิวันละ2ซอง ฮาร์ทวันละ1ซอง ทานต่อเนื่องนะคะอะไรเงี้ย จนเขาก็ ทานไปเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หายไปอีกค่ะ
อืม
หายไปอีก กลับมาอีกทีเดือนพฤษภา เดือนพฤษภากลับมาแจ้งเราว่า ตอนเนี้ยค่าไตเหลือ27 คือ drop ลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาทานของเรา1เดือน แล้วระหว่างนั้นน่ะคือเขาไม่ได้ปรับเรื่องอาหารเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากที่สอบถามเนี่ยคือเขาไม่ได้มีเปลี่ยนพฤติกรรมในการคุมอาหารอะไรเลย
อืม
เราก็เลยแจ้งเขาว่างั้นเอาอย่างนี้ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำเรื่องอาหารส่งคลิปอะไรต่างๆให้เขาดูนะคะ ซึ่งอันเนี้ยดูเขาตั้งใจมากขึ้น
อืม
เขาก็ทานตามที่เราแนะนำเหมือนเดิม UMI 2 ฮาร์ท 1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเดือนถัดมาก็คือมิถุนาก็มาสั่งกับเราใหม่ใช่ไหมคะเพื่อจะทานต่อเนื่องเขาก็บอกว่าผลเลือดดีขึ้นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้จาก
อืม
27 ก็คือเดือนพฤษภา
ค่ะ
ปัจจุบันคือมิถุนาเนี่ยขึ้นมาเป็น 38 แล้วค่า GFR
อื ม
ก็เลยแบบบอกเขาว่างั้น กรุณาช่วยดูแลต่อเนื่องนะคะ แล้วก็พยายามคุมอาหารให้ด
ค่ะ อืมี
เนาะตามที่เราแนะนำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือเราก็อยากให้เขาฟื้นฟูได้ อย่างน้อยๆอะค่ะ ให้มันกลับไปเป็น 55 เหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ยังดี
อืม
คือเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามผลต่อ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะ อันนี้คือเคสที่อยากจะแชร์ เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือบางครั้งอะค่ะ เวลาเราแนะนำลูกค้าไปแล้วเนี่ย การที่เขาไม่ตัดสินใจนะตอนนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจนะคะ
อืม
คือบางทีมันอาจจะต้องอาศัยเวลา
ค่ะ
อาศัยอะไรหลายๆอย่างที่
อืม ใช่
เขาอาจจะต้องบางคนอาจจะเป็นประเภทแบบว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ข้อมูลเข้าไปเยอะๆค่ะ
<laughs>
แล้วก็
อืมใช่ค่ะ
broadcast ข้อมูล broadcast เคสต่างๆนะคะ ให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันช่วย ดูแลสุขภาพเขาได้จริงๆนะคะ แล้วก็ยังไงเขาต้องกลับมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ตัวเจลแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตจะมาแชร์ใหม่ <laughs> ได้
อืม อานะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับเคสนี้ให้ทานต่อเนื่องดูแลสุขภาพไปได้แบบยาวๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ